มา onepiece ตอนใหม่ตอนล่าสุดตอนที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ชื่อตอนหนึ่งวินาทีวะ ไอ้ก่อนหน้านี้ที่ว่าไอ้กาบันมันมาสู้กับไอ้ซอมเมอร์มันฟันกัน ซอมเมอร์พูดว่าใครน่ะ มือซ้ายของเจ้าแห่งโจรสลัด มาร่วมวง ไอ้อูโซะว่าโจมโจมตีได้ผลด้วยทำไมกันทำอะไรกัน กาบันก็บอกมือตกให้เรา ก็ซัดกับซอมเมอร์ต่อกำแพงหนาม เอากำแพงหนามมากันขวาน ผู้เขมือบภูเขาทำไมแกถึงมาอยู่ที่เอลบาฟนี่ได้ กาบันก็พูดว่าข้ามการทักทายน่าเบื่อไปเถอะน่า เคยเจอกันที่ปราสาทแล้วงั้นเหรออ๋อมันเคยซัดกันมาก่อนแล้ว พวกลูฟี่ก็พวกไอ้พวกไอ้ หมวกฟางพวก เก่งขนาดนี้ กดดันลูฟี่กับโซโลได้เลยเขาไปถึงพ่อของเด็กชื่อโคลอนที่โรงเรียนนะ ตาแก่นั่นเหรอนะ ถ้าฟังไม่ผิดเขาคือสคอปเปอร์กาบัน มือซ้ายของโจรสลัด เทียบเข้าเทียบเท่ากับเลลี่เลยนะคนระดับนั้นมันอยู่ที่อาณาจักรคนยักษ์ ชอปเปอร์ก็บอกว่าไอ้ชอปเปอร์มันก็สงสัยนะการโจมตีเขาใช้ได้ผลทำไมกัน โรบินก็ขยับตัวไม่ได้ก็จริงแต่พลังพอสนับสนุนเขาได้ อย่าดีกว่าโรบินอีกฝ่ายคือใช้หนามเหล็ก ส่วนเธอเป็นสายต่อสู้มือเปล่า พลังแพ้ทางกันเห็นเห็น อ๋อผลดอกไม้แพ้ผลหนามว่ะ แล้วก็ตัดมาที่ไอ้ซอมเมอร์กับไอ้กาบัน ดงหนามล่าสังหาร นรกบัวแดง เท่านี้แกก็ไม่เห็น ที่ให้ยืนแล้ว แค่เท่านี้แกก็ไม่มีที่ให้ยืนแล้ว ไอ้กาบันก็บอกคนเขารีบอยู่นะเฟ้ย มันเข้ามาเลยโอ้มันเอาดาบมันเอาหนามเคลือบดาบเว้ย แล้วก็ใส่ฮาคิเข้าไปอีก กาบันก็มาเพลงขวานผ่าเทวะเชี่ยโคตรเท่ มันฟันทีไอ้ไอ้นั่นขาดครึ่งเลยว่ะไอ้ซอมเมอร์ ตัวขาดครึ่งเลย ซอมเมอร์ก็เออ น่าจะเคลือบฮาคิด้วยเหรอมั้งก็เลยฟันในพวกเผ่ามังกรฟ้าเข้า เกือบไป แล้วก็วิ่งหนีแล้วก็วิ่งพายไปช่วยโคลอนเลย รอพ่อกันนะโคลอน จัดการเจ้านั่นได้เฉยเลย แล้วไอ้พวกที่มันโดนพวกลูฟไอ้พวกกลุ่มหมวกฟางที่มันโดนจับที่มันโดนหนามจับก็ หายไปละหนามมันอะ ปลดปล่อยได้ละ ชอปเปอร์ก็แปลงร่างตามรีบตามไป ทำไมถึงเล่นงานเจ้าคนอมตะนั้นได้ถ้ารู้วิธีก็อาจจะพลิกเกมได้เลย แล้วมันก็ตัดภาพมาที่ไอ้พวกเด็กๆที่โดนไอ้ มันชื่อว่าอะไรวะไอตัวกิเลนพวกความผลความความฝัน ทำได้ดีมาก แบบนี้แหละดีแล้ว แค่รู้ว่าเริ่มจุด แค่รู้ว่ายอมจุดไฟก็โอเค เดี๋ยวทางนี้จะจัดการให้เอง มันเอาธนูมาจะยิงไอหอสมุดกับไอ โรงเรียนละ ไอผอ.ก็ร้องไห้คุณครูโรงเรียนก็ร้องไห้ ติดไฟดีชะมัดอุ้มมันยิงเผาเลยเว้ย มันก็หัวเราะติดไฟดีชะมัด ไอโรบินก็เห็นไฟเผาบอกห้องสมุด ท่านยาไม่ใช่ความผิดท่านหรอกครับ ถ้อยคำของเราบรรพบุรุษ ประวัติศาสตร์ของเรา นี่กิลลิงแฮมพูดอยู่จุดไฟติดเรียบร้อยกลับมาซะเจ้าเด็กน้อย หัดดีใจ บ้างสักนิดก็ดีนะ ขอโทษค่ะ อ๋อตัดมาที่กุนโกะ กำลังจะให้เด็กโดด แต่ว่าไฟเผาพอดีก็เลยไม่ให้โดดละ ขอโทษค่ะที่หนูยังมีชีวิตอยู่ เพราะหนูทุกอย่างเลยโดนเผา พอเถอะโลเนียหนูขอโทษ ไม่ใช่นะโลเนีย ไม่ว่าจะประวัติ ไม่ว่าจะเป็นวัฒไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมประวัติศาสตร์พวกเด็กๆหรือกำลังทหาร พวกแกก็ไม่มีสิทธิ์อะไรไปชิงไปจากที่นี่ทั้งนั้น โอ้มันวิ่งมาหาไอ้กุนโกะเลยเว้ยกาบัน กุนโกะก็พูดว่าลูกเรือของเจ้าโจรสลัด การขัดขืนย่อมหมายถึงความตายของตัวประกัน โอ้วิ่งผ่านเด็กไปเลยเว้ยโคตรเร็ว โคลอนคุณยามาแล้ว เขามาช่วยพวกเราแล้ว อย่าเรียกพ่อให้มันได้ยินเชียวนะโคลอน <laughs> เอาไอ้โคลอนดีใจก็เรียกว่าพ่อครับ พ่อฉันมาแล้วทุกคนพ่อฉันเก่งที่สุดในโลก ทุกคนไม่ต้องห่วงชัยโย อ่ะไอ้กุนโกะก็เห็น อู้กาบันวิ่งมาใส่กุนโกะเลยเว้ย ใช้ท่าขวาน พุ่งมาข้างหลังเหรอ อู้โหกุนโกะมันเอาดาบจ่อเลยวะดาบจ่อหัวคอเด็ก การที่เข้ามาโจมตีฉัน ก็แปลว่าให้ฆ่าเจ้านี่ได้เลยสินะ นี่คือโอกาสสุดท้ายแล้ว ถ้าเป็นเด็ก ถ้าเป็นตอนนี้แล้วก็ยังดับไฟที่ไหม้ห้องสมุดได้ทันและก็ยังช่วยพวกเด็กๆกับเอลบาฟแห่งนี้ได้ ถ้าจัดการได้ในหนึ่งวินาทีแล้วก็ โคลอนขอพ่อขอเวลาพ่อหนึ่งวินาทีหน่อยช่วยอดทนหน่อย ลูกเป็นคนเข้มแข็งอยู่แล้วโอ้โห ร้องไห้เลยว่ะไอ้โคลอน เข้าใจแล้วครับพ่อ ผมก็เป็นนักรบจัดการยายนี่ได้เลย ถึงจะบาดเจ็บอยู่ ก็ช่วยอดทนไว้สักหนึ่งวินาที พ่อไม่ปล่อยให้ลูกตายอยู่แล้ว ชีวิตที่สูญเสียไปจะไม่หวนคืนกลับมาหรอก โคลอนคุง จะแทงแล้วเหรอ แล้วก็ตัดภาพย้อนอดีต ลูกของเราคุณยา ตัวใหญ่เบิ่มแถมน่ารักขนาดนี้ ขอบคุณนะที่คลอดเขาออกมาลิฟลี่ นี่คือสมบัติอันดับหนึ่งของฉันเลย อืม โอ้โห มัน อันนี้กันยังไงวะ <laughs> มัน ไอเด็กทารกมันตัวใหญ่กว่าไอกาบันอีกอะ แล้วไอ้ลิปลี่ก็อุ้มไอ้ถือไอ้ ไอ้กาบันมันยืนอยู่บนฝ่ามือของไอ้ลิปลี่อะ แล้วก็ตัดมาที่ปัจจุบัน ลิปลี่ก็บอกขอให้ปลอดภัยทีเถอะโคลอน อุ๊ย กุนโกะมันเอาดาบจี้คอไปแล้วเลือดไหลออกมาแล้ว ถ้าไม่หยุดตรงนี้ ภัยร้ายก็จะยิ่งลุกลาม แล้วก็หน้าถัดไป เฮ้ยแทงแล้วว่ะ เอ้า แทงทะลุเลย ผมจะอดทนครับ โคลอนคุง ไอกาบันก็พุ่งมาแล้ว หยุดที่เถอะ ฉันยอมแพ้ เอ้า มันพุ่งมาเนี่ย ไอกาบันมันพุ่งมาจะฟันกุนโกะ แล้วมันก็ปล่อยขวาน บอกฉันยอมแพ้ ขอโทษนะเอลบาฟ กุนโกะก็ใช้พลังลูกศรใส่ช่างอ่อนแอสิ้นดี ยิงลูกศรใส่กาบันทะลุสามดอก ขอโทษนะโคลอน คงเจ็บสินะพ่อขอโทษ หล่นลงไปใต้ต้นไม้ไปแล้ว ไอ้ชอปเปอร์ก็วิ่งมาพอดี โอ้โห เด็กกำลังเดินอยู่ก็บอกคุณยาพ่อฮะ พ่องั้นเหรอ เฮ้ย อะไรอะแล้วไอ้กุนโกะมันนึกถึงอะไรวะเนี่ย อดีต ท่านพ่อ กุนโกะมันก็ตกใจ อะไรนะ ความทรงจำนี่ การได้เป็นโจรสลัด คือความฝันของผมเลยครับ เฮ้ย มันเป็นเงาของไอ้บุ๊กกับเด็กคนหนึ่ง อะไรวะเนี่ย เหมือนกันจริงๆเลยนะ นายก็ช่วยหาวิ นายก็ช่วยคิดวิธีหา หลุดไปจากไอ้นี่หน่อยสิฟะ อ๋อ ไอ้จินเบกับอูซอปมันคุยกัน บูก็โอะขออภัยครับ กุนโกะมันก็นึกถึงบุ๊ก บุ๊กเองหรอกเหรอ เฮ้ยอะไรอะทำไมไอ้กุนโกะมันจะไปหาไอ้บุ๊กวะ ไอ้ซอมเมอร์ก็พูดว่ามัวโอเออะไรกันอยู่ เฮ้ยไม่ใช่ซอมเมอร์เว้ย ไอ้ซอมเมอร์มันล้มลงไปแล้วเหมือนมันจะตายแล้วเนี่ย ไม่เหมือนมีเสียงในหัว เข้ามาในพวกภาคีอัศวินเทพอะ มัวโอเออะไรกันอยู่ ดินแดนดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในตอนนี้ กลายเป็นทะเลเพลิงไปแล้ว เราต้องการกำลังรบโดยด่วนนะ ไอ้กิลลิงแฮมก็บอกท่านอิม เด็กๆก็ตกใจหมดคนคนนี้เป็นอะไรไปจู่ๆก็หน้าตาน่ากลัวขึ้นมา เฮ้ยมันก็ตัดมาที่กุนโกะ กุนโกะมันมีตาของอิมมา มันโดนอิมสิงเหรอ มูจะแสดงให้เห็นเอง ว่าพระเจ้าปกครองโลกนี้ยังไง ทวยเทพปรากฏกายแล้วก็ตัดจบเลยหนึ่งหนึ่งสี่เก้า ตอนหน้ามันงดไหมเนี่ยอาทิตย์หน้าวันที่หก ไม่งดวะ เฮ้ยอะไรวะ หมายถึงไอ้ท่านอิมมันมีพลังสิงคนอื่นอย่างนี้เหรอ เนี่ยมันมาสิงไอ้กุนโกะเนี่ย แล้วก็ล้างสมอง ว่าไอ้กุนโกะมันนึกถึงความทรงจำอะไรเนี่ยการได้เป็นโจรสลัดคือความฝันของผมเลยครับ เหมือนเป็นลูกบุ๊กเหรอ เพราะว่ามันติ๊กเกอร์คำว่าพ่อ เพราะว่ามัน ใช้พลังใส่กาบันแล้วเด็กๆเรียกว่าพ่อร้องไห้แล้วพ่อพ่อ บุ๊ก มันกำลังจะไปหาบุ๊กบุ๊กเองหรอกแล้วเหมือนมันจำได้เว้ย กำลังจะไปหาบุ๊ก แล้วมันก็อุ๊บ เหมือนแบบความทรงจำมันโดนควบคุมต่อ แล้วดินแดนศักดิ์สิทธิ์เป็นทะเลเพลิงไปแล้วคืออะไรวะ ไอ้พวกคณะปฏิวัติมันไปบุกเหรอ กาบันจะไปช่วยลูกซะหน่อยไปไม่ถึงว่ะ กุนโกะมันจะเอาดาบแทงคอแล้ว มันเลยยอมแพ้ก่อนแล้วกุนโกะก็ใช้พลังใส่ กาบันก็ตก ต้นไม้ไปแล้ว แล้วมันสิง ไม่หรือว่ามันควบคุมใครก็ได้วะ เพราะว่ามันเผาไอ้ก่อนหน้านี้มันก็เผาไอ้ตัว เอ้ยมันดึงพลังจากไอ้ตัว ห้าผู้เฒ่าออกไปคนหนึ่งอ่ะ มันใช้พลังที่ไหนก็ได้อ่ะ มูจะแสดงให้เห็นเองว่าพระเจ้าปกครองโลกนี้ยังไง เชียเดือดเกิน และไอ้กาบันมันโจมตีซอมเมอร์ได้ไงวะ น่าจะฮาคิ ฮาคิที่สูงกว่าอีกแล้วเหรอ โห แต่ท่ามันเท่เว้ยท่าไอ้ซอมเมอร์ก็กำแพงหนาม แล้วก็มีท่าดงสังดงหนามล่าสังหารนรกบัวแดง แต่เจอเพลงขวานผ่าเทวะเข้าไปทีเดียว ขาดครึ่ง แต่ภาคีอสูรเทพสู้พวก ลูกเรือโจรราชาโจรสลัดแทบไม่ได้เลยวะ ถ้าไม่เอาตัวประกันมากูว่าไอ้กุนโกะน่าจะไม่รอด ตอนหน้าไอ้กุนไอ้ท่านอิมจะโชว์พลังแล้วรอเลย ตอนนี้ก็มีสรุปว่า กุนโกะเหมือนมันมีความหลังอะไรกับบุ๊กนี่แหละ กาบันก็ หมดสภาพว่าไม่รู้ตกลงไป ไม่เห็นตอนนี้ยังไม่มีอัปเดต เอ้ยเหมือนมันจะหมดสภาพเลยนะมันบอกขอโทษนะโคลอนคงเจ็บสินะพ่อขอโทษ แต่ชอปเปอร์น่าจะไปช่วย โอเครอรอต่อหน้าเลย